ถ้ายังไม่รู้จะกดติดตามพวกเรายังไง สามารถกดติดตามตามนี้ได้เลยนะครับ ขอบคุณมากครับ และอย่าลืมกดกระดิ่งไว้คอยแจ้งเตือนเพื่อให้พลาดคลิปใหม่ๆของพวกเรานะครับ ขอบคุณครับ
สวัสดีครับ ขอต้อนรับสู่ช่อง Family Trip ช่องท่องเที่ยวแนวครอบครัว ตามสโลแกนของเราเที่ยวให้สุดสนุกแบบมีสาระ เปิดโลกทัศน์แห่งการชิม กับครอบครัว Family Trip ทริปวันนี้เราพามาแถวเยาวราชมาสักการะพระโพธิสัตว์กวนอิมที่วัดกันมาตุยารามกันนะครับ วัดกันมาตุยาราม เป็นวัดราชขนาดเล็กสังกัดธรรมยุทธนิกาย ตั้งอยู่ริมถนนมังกร เขตสัมพันธวงศ์กรุงเทพ แวดล้อมด้วยชุมชนชาวไทยเชื้อสายจีน ในบริเวณใกล้เคียงกับวัดกุศลสมาครของฝ่ายอนัมนิกาย และวัดบำเพ็ญจีนพจน์ของฝ่ายจีนนิกาย วัดนี้สร้างขึ้นเมื่อปีพุทธศักราช 2407 ตรงกับปลายรัชสมัยของพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 4 โดยนางกีบสาครวาสีผู้เป็นบุตรสาวของยายแฟง ผู้เป็นเจ้าของโรงโสเภณีที่ย่านสำเพ็ง และเป็นผู้อุทิศทรัพย์และที่ดินสร้างเป็นวัดคณิกาผลที่อยู่ใกล้เคียงด้านฝั่งถนนพลับพลาชัย ได้อุทิศสวนดอกไม้สร้างเป็นวัดขึ้น ต่อมาบุตรของนางกลีบ คือพระดรุณรักษากันสาครวาสี ได้ถวายตัวเป็นมหาดเล็กในพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว เมื่อสร้างวัดเสร็จแล้วนางกีบได้น้อมเกล้าถวาย จึงทรงพระกรุณาโปรดเกล้าพระราชทานนามว่าวัดกันมาตุยาราม อันหมายถึงวัดที่มารดาของนายกันเป็นผู้สร้าง บริเวณวัดแห่งนี้ค่อนข้างคับแคบ ปูชนียสถานสำคัญมีเจดีย์ทรงระฆังคว่ำแบบลังกา สร้างเลียนแบบธรรมเมกสถูปในประเทศอินเดีย โดยในประเทศไทยมีเจดีย์ลักษณะนี้เพียง2แห่งเท่านั้น นอกจากที่นี่แล้วยังมีอีกที่คือวัดโสมนัสราชวรวิหาร และในพระอุโบสถมีภาพประติมากรรมฝาผนังเรื่องพระพุทธประวัติ วัดนี้เคยเป็นที่จำพรรษาของสุชีโวภิกขุหรืออาจารย์สุชีพปุญญานุภาพปราชญ์ทางพระพุทธศาสนาคนหนึ่งของประเทศไทย ศาลพระโพธิสัตว์กวนอิมจะตั้งอยู่ด้านหน้าวัดกันมาตุยาราม เส้นถนนมังกร ภายในศาลจะเป็นที่ประดิษฐานของพระโพธิสัตว์กวนอิม ซึ่งเป็นองค์ประธานและมีเทพเจ้าอีกหลากหลายองค์ เช่น องค์กวนอู นาจาและองค์ไฉสิงเอี๊ยะนะครับ ทางศาลจะมีบริการธูปเทียนและของถวายไว้คอยบริการ โดยวันนี้ทาง Family Tip ขอไหว้เป็นแบบชุดเล็กที่มีธูปเทียน โดยเราจะเริ่มจุดธูปไหว้ขอพร โดยเราจะเริ่มไหว้กันที่ทีกงหรือฟ้าดินเป็นอันดับแรก ใช้ธูปประมาณ 5 ดอก ถัดไปไหว้องค์พระโพธิสัตว์กวนอิม 3 ดอก พระพิฆเนศ3 ดอก และด้านหน้าซ้ายขวาอย่างละดอกนะครับ เรามาชมบรรยากาศภายในศาลกันนะครับ
ขอบคุณทุกท่านที่รับชมรับฟังนะคะ หากมีข้อผิดพลาดประการใด ทางเราต้องขออภัยมาณโอกาสนี้ด้วยค่ะ ครั้งหน้าจะไปสถานที่ไหนจังหวัดอะไร อย่าพลาดติดตามรับชมรับฟังกันนะคะ หากไม่อยากพลาดตอนใหม่ๆของพวกเราช่อง Family Tips รบกวนอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งกริ๊งกริ๊งเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่ค่ะ